หาอยากของ
เอาแล้วเองจะขอทำไมให้หาไม่อยาก
เดี๋ยวแป๊บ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  มีไม้ไหมเพิ่ม
<laughs>
คุณเกิดเอาเรียบอะไรไอ้สัตว์
ดูอาหารนะครับอาหาร
พี่โกครับต่อยห้าบาทครับ
จะตัดไม้หรือจะกินเนื้อครับ
ตัดทั้งกิน ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์
นี่คนขาดแคลนอุปกรณ์ถ่ายคลิปนะครับขาดแคลนอุปกรณ์ถ่ายคลิปใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ
เฮ้ยกูโทรหาพี่ชิดก่อนไอ้พี่แจ็ค ไอ้ปื้มไม้กู คุณปื้มครับวันนี้คุณ
นี่ตัดคลิปไปดูของปื้มนะครับ คุณปื้มใช้ใช้ท้อตัดไม้ครับ วันนี้คิดยังไงมาเล่นเกม Minecraft กันเนี่ย
มาระเบิดบ้านห้องอ่ะ
ที่นี่จะเหลือไว้บล็อกหนึ่งแล้วค่อยกระโดดขุดไป เออเดี๋ยวเอาคลิปนี้ลง YouTube ดีกว่าเอาเปล่าเอาเปล่า เดี๋ยวเอาลง YouTube ฟังแม่เชิญ <laughs> เอาไม่เป็นไรโอ้ยเป็นแล้วโอ้ แกล้งแกล้งครับแกล้งอ๋อ มันออกมาแล้ว
ไปแล้ว มาห้องดาบ
แต่คลิปไปดูฝั่ง นี่ครับฝั่งบอลเขาแลกข้าวปืมครับ
ไปแล้ว
มึงตายมึง
เอาอะไรดิเพิ่มหวาน pickaxe
เอาอันนี้ดีกว่าเอาซอสดีกว่า
pickaxe
ซอสดีกว่าซอสตีแรง pickaxe ตีไม่แรง
เอ้ยทำไมเขาวิ่งเร็วไม่ได้วะ
กด W สองทีดิ
ไม่เร็ว
ระวังหารถนะ
ไอ้ปื้มไปไหน ช่างแม่เดี๋ยวกลับบ้าน
คุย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 โอ้โหแม่งหาเรื่องเขาซ่าเลย <laughs> ยังไง อ่า <laughs> เจอแล้ว
จะไฟเหรอ
ไม่กูไม่ไป
อาหารหมดนะ
ไอ้ปื้ม
อุ้ยคุณตายแล้ว
ไอ้ปื้มมึงตายสัตว์เอาของคืนมา
อ่าจบคลิปเท่านี้นะครับ